โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็มี topic มาชวนคุยเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันเสาร์แล้วก็มีเริ่ม หกหก นะครับซีซั่นใหม่ ก็มีเพื่อนๆ บางส่วนเนี่ยได้ทักผมมานะครับเรื่องการทำ memory รวมถึง skill ยืมด้วยวันนี้นะครับก็เลยจะมาชวนคุยพร้อมกันทีเดียวเลยว่า อ่าตัว memory กับตัว skill ยืมของสาย support หรือว่าพระเนี่ย อ่าใช้อะไรบ้างนะครับ จริงๆอ่ะตัว skill ยืมของผมเนี่ยก็ทั้ง memory ด้วยก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการมาชวนคุยแล้วกันครับว่าใช้อันไหนดีครับผม โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มกันที่ตัว Memory กันก่อนแล้วกันครับ ตัว Memory เนี่ยจริงๆเราสามารถมาดูได้ตรง นี่นะครับว่า อาจะใช้อันไหนดีนะครับ มันจะมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งตรงของชิ้นนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนนะก็คงจะทำตัว เกราะเวทกันไปหมดแล้วนะครับ ใช่ไหม วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยตัวฝั่งของฝั่งมังกรนะครับว่า ทำอันไหนดีเพราะว่ามันมี option ให้เลือกเยอะมากเลยแล้วก็หลายๆคนก็ใช้ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยอยากจะบอกก่อนว่าตัว Memory ฝั่งนี้ครับมันค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวเลย อืมผมก็เลยจะมาชวนคุยว่าโอเคถ้าเพื่อนๆอยากที่จะเลือกใช้อย่างเงี้ยผมมีเสนอมาให้ทั้งหมดห้า option นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าห้า option ที่ผมคิดว่าดีเนี่ยจะมีชิ้นไหนบ้างนะครับ ซึ่งเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัว Barrier of Time นะครับตัวเนี้ยจะทำให้เราได้รับ damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีเพื่อนอยู่ใกล้ในระยะ ห้า เมตร ตรงนี้ผมมองว่าเป็นเมมป้องกันที่ดีที่สุดแล้วนะครับของฝั่งนี้ แต่มีข้อจำกัดคือ ห้า เมตรเนี่ยมันเป็นระยะที่ค่อนข้างใกล้มากครับ เดี๋ยวผมให้ดู ห้า เมตร ตัวต้นไม้ของผมเนี่ยจะมีระยะอยู่ที่ หก เมตรนะครับ เนี่ยตัวผมกับตัวต้นไม้เนี่ยคือ หก เมตร ห้า เมตรเนี่ยก็คือจะใกล้กว่านี้เข้าไปอีก ซึ่งมันต้องอยู่ใกล้กับเพื่อนมากๆเลยนะครับ ตัว memory มันถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่ง มันมันก็ดีครับ ถ้าเราเป็นคนส่งบอลแล้วเรามีพาราคอยเดโวหรือว่าคอยอยู่ใกล้เราตลอดเงี้ย ก็เป็น memory ที่ดีมากๆครับ แต่ด้วยข้อจำกัดคือบางทีเราอาจจะไม่ได้ยืนอยู่กับเพื่อน ทำให้ตัว option เนี่ยมันไม่แสดงผลนะครับ มาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับ ซึ่งตัวที่สองเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยครับ ตัวเนี้ยก็คือเรากับเพื่อนเนี่ยจะได้รับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจะคล้ายกับตัวแรกครับ แต่ว่าผมว่าตัวนี้บางทีอาจจะดีกว่าด้วย เพราะว่าตรงนี้มันเอฟเฟกกับตัว teammate หรือว่าเพื่อนเราด้วยครับ แล้วก็ส่งผลทั้ง map เลยนะครับ ไม่ต้องอยู่ใกล้กันหรือว่าอะไรเลย แถมได้รับเอฟเฟกต์ลงน้อยลงมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเช่นกันครับผม แล้วถัดมาที่ตัวที่สามนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าจะเป็นการลดพลังโจมตีของฝั่งศัตรูแทนนะครับ ทั้ง map เลยเช่นกันครับผม ซึ่งมองว่าสอง mem เนี้ยถ้าใช้คู่กันนะครับ จะทำให้ศัตรูตีเราเบาลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันคนละเอฟเฟกต์ด้วย ถ้ามีคนในทีมเราสักสองคนเนี่ย ใช้แบ่งกันไปใช้คนละ mem เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆครับสอง mem นี้ มาตัวที่สี่กันเลยนะครับ ตัวที่สี่เนี่ยเมื่อเราใช้ skill แล้วอะครับ เราจะได้รับโล่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดเราเลย ซึ่งตัวนี้ก็จะ apply ให้กับให้กับตัว teammate ของเราที่อยู่ในระยะ ห้า เมตรด้วยครับ ซึ่งตัว Memory เนี้ยผมเคยมองว่าเป็น Memory ที่ดีที่สุดในฝั่งนี้แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างตัวพระของเราอ่ะมันมีการ run skill ที่บ่อยอยู่แล้ว การที่เราใช้ skill แล้วได้โล่ให้ตัวเอง แล้วยังได้โล่ให้เพื่อนด้วยเนี่ย ผมก็เลยมองว่ามันเป็น skill ที่อ่าเป็น memory ที่ดีมากๆ mem หนึ่งเลยครับ แต่พอมาลองมาดูอีกทีอะครับ มันมี cooldown ถึง สิบ วินาทีเลย ซึ่ง สิบ วินาทีเนี่ย ตอนเนี้ยดูตัว damage มัน burst ไวมากเลยนะครับ มันทำให้ สิบ วินาทีเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่แล้วครับ อาจจะต้องลอง manage ดูดีๆว่าใน สิบ วินาทีนี้เนี่ย เราจะเอาตัวรอดเพื่อให้เราสามารถใช้ skill แล้วได้รับโล่กลับขึ้นมาอีกครั้งทันไหมนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Sea of Time ครับ ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าตัวเอฟเฟกของมันนะคือการ Restore นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอส พี หรือว่า mana ของเราเนี่ยให้กับตัวเราแล้วก็ teammate นะครับที่อยู่บนแผนที่เดียวกันทุก สอง วินาทีเลยครับ ซึ่งหลายๆคนนะอาจจะมองข้ามไปเพราะว่ามันเป็นการ re เอส พี เนาะมันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไร แต่ถ้าหากเราลองได้ไปเล่นจริงๆแล้วอ่ะเราจะรู้เลยว่าตัว เอส พี ของเราอ่ะมันไม่พอใช้อยู่หลายครั้งเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นพระที่ run buff หรือว่า run skill บ่อยๆเนี่ย คือ mana ผมอะต้องเรียกตัวเสกในการโยนให้ตลอดเลยครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันดีถึงขั้นที่ว่าต่อให้เราโดนบอลฟ้าเหลืองเนี่ย เราก็ยังจะอ่า restore ตัว เอส พี ขึ้นมาใช้ทันนะครับ เพราะว่าอ่าตอนที่ผมไปแข่งตอนโหมด เอฟ โอ เอฟ ครั้งที่แล้วอ่ะ เพื่อนในทีมผมคนหนึงนะครับ ก็คือใช้ Memory ตัวนี้ครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับผม และนี่ก็เป็น ห้า Memory นะครับ ที่ตัวของผมเนี่ยในสาย Support มองว่าอ่าเนี่ยเป็น ห้า Memory ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ Support เราควรรีหามาใช้ ซึ่งถ้าบางคนอ่ะสงสัยว่า อ้าว แล้วอันไหนคือ mem ที่ดีที่สุดนะครับ คือผมอยากจะแนะนำแบบนี้ดีกว่าว่าอ่าเรารี Memory แล้วได้ option ไหนอะครับ สามารถใช้ option นั้นไปได้เลยครับ เพราะว่าอืมการที่เราจะต้องมาใช้ mem ทุกหินใหญ่ทุก หนึ่งร้อย เมตรในการรี มันค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรเยอะครับ อย่างตัวของผมอ่ะอ่าผมได้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มองว่าเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีที่สุดนะ แต่ว่า การที่รีได้มาแล้วเนี่ยเหมือนเกมมันเลือกให้ เราก็จะประหยัดหินใหญ่ไปถึง หนึ่งร้อย เม็ดนะครับ เป็นเงินประมาณถึง สามร้อย เอ็ม เลย หรือถ้าตีกลมๆก็คือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ การที่เราจะประหยัดเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ memory หนึ่งชิ้นเนี่ย ผมถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับ ก็คือสาย sup แบบเราอะรีได้อันไหนก็ใช้อันนั้นไปได้เลยครับ มันไม่ได้มีภาษีที่ดีหรือว่าต่างกันโดดเด่นขนาดนั้นมากเท่าไหร่ครับผม แล้วเราลองมาดูกันที่ skill ยืมกันบ้างนะครับ ตัวของ skill ยืมเนี่ยผมใช้สองคู่หูตัวนี้เนี่ยมานานมากๆแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังมองว่าเป็นคู่ combo ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆอยู่นะครับ ตัวแรกเนี่ยคือตัว Human Hardlight นะครับ มันจะทำให้เราได้รับ damage จาก เผ่า Demi Human ลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถึงแม้ว่าใน พี วี พี เนี่ยมันจะถูกลด damage ลงไป สองในสาม แต่ว่ามันก็ยังเป็น option ป้องกันนะครับที่ดีมากๆอยู่อีก option หนึ่งเลยครับผม ถัดมานะครับก็คือ Transcendence ครับ ตัวนี้เป็น skill ของชูล่านะครับ ก็จะช่วยมันจะช่วยลบสถานะผิดปกติหรือว่า abnormal status เนี่ยทุกๆ สิบห้า วินาทีนะครับในเลเวล สิบ ซึ่งตรงนี้ตัวตัว skill ยืมเนี้ยผมอยากจะแนะนำว่ามันจะเหมาะกับตัวที่ทำกัน ซี ซี สูงแล้ว คือทุกคนอาจจะเห็นว่าตัวนี้มันช่วยกัน ซี ซี ก็จริง แต่ว่าการที่เรามี ซี ซี สูงอะครับ มันจะทำให้ตัวนี้ทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย เพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยทำการ stun กับ freeze อะครับ ก็คือเกินร้อย คือไว้ใจได้เลยว่า stun กับ freeze ผมจะไม่ติดแน่นอน แต่ว่ามันจะมีสถานะอื่นๆนะครับที่ทำให้เรายังติดอยู่ อย่างเช่น ใบ้หรือว่า หลับอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยกลบตัวจุดด้อยในตรงนั้นออกไปนะครับ ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้ทำการ ซี ซี สูงนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะออกเอฟเฟกต์ไม่ทันนะครับ เพราะว่าทุก สิบห้า วินาทีเนี่ยมันจะลบให้แค่หนึ่ง buff เองนะครับ ก็ถ้าใครทำไม่สูงก็แนะนำว่าใช้ตัวอื่นนะครับ จะดีกว่า เพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้ไปก็จะเหมือนไม่ใช้อยู่ดีนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าอ่าถ้าไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยเราจะไปใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของ Paladin ก่อนเลยก็ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าอ่าสามารถยืมตัว Max เอช พี มาได้นะครับ เพราะว่าตัว Max เอช พี เนี่ยมันไม่ได้ดีสำหรับแค่ใน พี วี อี นะครับ มันใช้ได้ทั้งอ่า Guild War PVP หรือว่าทุกโหมดเลยครับ เพราะว่ามันมีการใช้ Max เลือด อืม แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากเน้นอ่าค่า พี วี พี หนักๆเนี่ย ผมแนะนำว่าไปยืมพวก Reduct มาจะดีกว่าครับ อย่างเช่น อาของ Genetic นะครับ ที่จะมีตัว Damage Reduction เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าค่า Reduction มันก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดหลายๆการ์ดที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยส่วนมากจะบวกเลือดหมดเลย การที่เราหา Reduction เข้ามาได้เนี่ยก็จะเพิ่มความถึกให้ตัวเราได้ดีครับผม หรือสำหรับใครนะครับที่เล่นพระเนี่ยก็จะมีสายหนึ่งนะครับที่เป็นสาย disable นะครับหรือว่าสายป่วนฝั่งศัตรูนะครับซึ่งตัว remove buff เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสกิลนะครับที่มีประโยชน์มากๆเลย หลายๆคนอาจจะมองว่าเราเนี่ยมี clearance แล้วนะครับทำไมยังใช้ remove buff หรือว่า dispel ตัวนี้อยู่นะครับ ตัว clearance ของพระเนี่ยมันเป็น เอ โอ อี skill นะครับซึ่งบางทีมันทำให้เราไล่ไม่โดนได้แต่ว่าตัวตัว remove buff ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจิ้มหัวแล้วก็ dis ฝั่งศัตรูได้เลยครับผม ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเร็วเลยครับเพราะว่ากดจิ้มหัวปุ๊บแล้วก็ลบ buff ฝั่งศัตรูไปได้เลย แถมอีกฝั่งเนี่ยจะ buff ไม่ได้อีกระยะหนึ่งเลยครับ ก็ถือว่าดีกว่า clearance นิดหน่อยเพราะว่า clearance สำหรับผมที่เล่นเนี่ยก็ยากอยู่พอสมควรครับแต่ก็ตอนนี้ชินมือละก็เลยไม่ได้ติดอะไรครับ แล้วสำหรับบางคนนะครับก็จะเห็นว่าผมมีการยืม Magic Rod มานะครับตัว Magic Rod เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกับตัว Transcendent ตัวนี้นะครับผมจะเอา Transcendent ออก แล้วก็ใส่เป็นตัว Magic Rod แทนนะครับแต่ว่ามันยังต้องการอีกหนึ่งเลเวลนะครับในการ เนี่ยสมมติผมเอา Transcendent ออกออกแป๊บนึง อ่ะมันก็จะเหลืออีกหกช่องซึ่งถ้าผมอัพตัว Magic Rod Level สิบ แล้วเนี่ยมันจะลด cost ที่ใช้ลงอีกหนึ่งค่านะครับก็คือจะเหลือหก ผมก็จะใส่ในตรงนี้ได้พอดีเลยครับแล้วมันก็จะคู่กับตัว Human Heart Light ครับแล้วในอนาคตเนี่ยผมก็จะมาอัพตัวนี้ Level สิบ แล้วก็ปลดช่องเพิ่มครับผม แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสกิลนะครับที่บางคนยังสามารถยืมมาได้นะครับก็คือตัว Crazy Weed นะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับบางคนที่วิ่งคู่ Knight หรือว่าวิ่งคู่ Monk อย่างเงี้ยครับ มันอาจจะเพิ่มสกิลในการเล่นอีกหนึ่งสกิลนะครับในการลบ Safety Wall หรือว่า Light Shield อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าฝั่งเราไม่มีเสกเนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของพระนะครับในการยืมสกิลนี้เนี่ยเข้ามาช่วยลบอ่า Safety Wall หรือว่าตัว Light Shield ของพระฝั่งตรงข้ามนะครับ สำหรับสาย sup ตัวอื่นๆนะครับอย่างเสกหรือว่า Paladin เนี่ยสามารถยืมสกิล Song of Return นะครับหรือว่าสกิลชุบเนี่ยเข้ามาช่วยพระในการชุบก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันครับ หรือบางคนเนี่ยอยากจะยืมเป็น Passive Skill นะครับก็สามารถยืมได้ครับเป็นสกิลของพระ ผมเล่นพระอยู่ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นไหมอ่ะขึ้นอยู่ก็คือตัว Magic Reduct เนี้ยก็ยังโอเคครับเป็น เป็น Passive Skill ด้วยตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มตัว Magic Reduct นะครับแล้วก็ ใส่คู่กับตัว Damage Reduct ก็จะได้เพิ่มทั้งตัวกันกายภาพแล้วก็กันเวทเลยครับผม และนี่นะครับก็เป็นการมาชวนคุยนะครับสำหรับ Memory แล้วก็สกิลยืมของสาย Support นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดเพราะว่า อย่างที่ผมบอกแล้วว่านี่เป็นแค่การมาชวนพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับว่า ตัว Memory ตัวไหนที่ยังดูโอเคบ้างหรือว่าสกิลยืมตอนนี้เนี่ยตัวไหนที่มันยังสามารถใช้ได้แล้วดูดูดีบ้างนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีข้อคิดเห็นอื่นๆหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็พูดคุยร่วมกันครับผม ยังไงวันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับในการเป็นกำลังใจทำคลิปถัดๆไปให้ด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย